ต่อจากนี้ไปให้ลูกทุกคนตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะไอ้นัะสมาถดเดยวขาขวาทับขาซ้า,ายมือขวา ทับมือซ้ายไอ้นิ้วชี้ข้องมือข้างขวาจะดดนิ้วหัวม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าทักพอสบายสบๆหลับตาของเราเบาๆ คลอนลูกพอสบายสบายหลับตาพอสบายสบายอย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกนิตานะจ๊ะปลือปลือตานิดนิด ไม่ถึงกับปิดสนิทนะจ๊ะพอสบายสบายแล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกผ่อนคลาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีรับท่านั่งให้ถูกส่วนแล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบานให้แช่มชื่นไอ้สะอาดบริสุทธิ์พองใสไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันจากคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านจ่องการศึกษาและ่รงเรียนเรื่องครอบกลัวหรือเรื่องอะไรที่ นอกเหนือจากนี้นะจ้าให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่งแล้วก็ทำจาจเรานะให้ใสใให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้จาจเราบริสุทธิ์ผองใส ใจใสๆใ,ใจเย็นๆนะจ๊ะในฉากวันนี้เป็น,นว,ปวันแร้กออบพิธีไหว้ครูวิชาธรรมกายคือไหว้ครูพระต้นวิชาคือพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมานที่ท่านได้ สละชีวิตเอาชีวิตเป็นเดิมพันโดยตั้งสัตยาธิฐานว่าถ้าไม่ได้บรรลุธรรมที่พระสัมมาสัมพมุทธเจ้าบรรลุก็จะไม่ลุกจากที่จะยอมตายทีเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นวันที่สำคัญอย่างยิ่ง ที่เราจะต้องตั้งใจปฏิบัติบูชาแด่พระเด็คุณหลวงปู่ของเรากรอนที่เราจะประกอบพิธีไหว้ครูวิชาธรรมกายเพราะฉะนั้นให้เราทุกคนรควมใจกลับเข้าไปสู่ภายในไปหยุดนิ่งนิ่งนุง่มนุมที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะในระดับทิ่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือให้ลูกทุกคนนึกน้อมภาพเด็กหงลงปู่ไว้ที่สุนกลา,างกายฐานที่เจ็ดนะจ๊ะให้นึกน้อมท่านด้วยจิตที่เป็นความเคารพเรื่อมใส เกิทูลบูชาในองค์ท่านระคองให้ท่านมาสิงสถิตอยู่ที่กลางท้องของเราโดยให้ท่านนั่งสมาธิอันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเราให้นึกถึงท่านอย่างเบาเบาสบายให้นึกอย่างเบาเบา สบายทำใจใสๆใสใจเย็นๆน,นะจ๊ะค่อยๆประคองใจให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆอยที่โซนกลางกายฐานที่เจ็ดเ่งมีพระเดชพระคุณหลวงปู่อยู่ในกลางกายของเราค่อยๆนึกอย่างสบาย ล้วขันนามระลึกนึกถึงวันที่ท่านได้บรรลุธรรมกายที่โบสถ์วัดโบสถ์บนบางค่เวียงจังหวัดทบุรีในกลางบรรษาที่สิบสองของท่านที่ท่านเอาชีวิตเป็นเทอมพันหยุดนิ่งอย่างเดียว เมื่อท่านตั้งสัจญาทิฐานมนะาทำให้ได้บรรลุธรรมด้ประสัมมสมิจาบรรล,ลุก็จะไ่รลุจากที่นะั้ท่านก็นทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วก็นิ่งอย่างเดียวนิ่งอย่างสบมมายสบอยตั้งแต่ตอนหัวค่ำเลยไปถึงตอนดึก ใจท่านปล่อยวางในทุกสิ่งทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วก็นิ่งอย่างเดียวไม่ได้คิดอะไรที่นอกเหนืออย่างนี้คือไม่ได้คิดอะไรเลยปล่อยใจให้โล่งวางผ่อนกลา ไม่ยึดมัน่นถือมั่นในสิ่งใดเลยเมื่อใจของท่านไม่ผูกพันต่อคนสัตว์สิ่งของใจของท่านก็น,นิ่งไปเรื่อยๆค่อยๆโล่งว่า,า,างธาตุแห่ความบริสุทธิ์ก็ปรุงใจของท่านให้ค่อยๆหยุดนิ่งๆนุ่มๆ อย่างสบายสบายโดยไม่ติดข้องกับสิ่งใดเลยใจมีแต่ใสๆใสเยือกเย็นพอถูกส่วนใจของท่านก็ตกส่วนก็ไปสู่ภายในเหมือนหล่นจากที่สูงทั้งการน,นิ่งไปอย่างเดียว พอตกศูนย์ที่สุดก็มีดวงธร,รมลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆแล้วกดเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเป็นดวงที่ใสบริสุทธิ์เราดูเดเพชรโลกทีิจรณัยแล้วไม่มีตำหนิเลย คลมมรอบตัวเหมือนดวงแก้วสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันแต่ว่าใสยเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญปรากฏเกิดขึ้นมาพร้อมกับความสุขและความบริสุทธิ์ ความสุขที่ไม่มีประมงก็บังเกิดขึ้นกับท่านความบริสุทธิ์ของใจที่กก่งเกลียงไม่ยึดติดอะไรเลยโล่งวางใสๆ ความสุขความรูสุดนี้นะครับมาพร้อมกับดวงธรรมใสๆอยู่ในกลางกายค่อดคืน,นก็ได้บรรลุธรรมตรงนี้แล้วถ้าก็ลำพึงว่ามันยากอย่างนี้เองนะต้องเห็นจามพิษอรูเนี่ยรวมหยุดเป็นจุดเดียวกันนะ นิ่งอย่างเดียวจึงจะบังเกิดขึ้นและท่านก็รักษาดวงธรรมนั้นต่อไปอีกนิ่งกับไปเรนเลยนิ่งในกลางดวงธรรมใสๆจงกระทั่งผ่านดวงธรรมในดวงธรรมกายในกายเห็นกายในกายานซ้อนกันอยู่ กระทั่งไปถึงกายธรรมเห็นกายธรรมบังเกิดขึ้นเป็นองค์พระแก้วใสใสเกตดอกบัวทูมในอริยบทสมาธิงามไม่มีทิฏฐิเลยพระตังการรู้แจ้งจากการเห็นแจ้งนั้นว่า นี่คือธรรมกายธรรมกายนี่แหละที่พระสัมมาสมัมพุทธเจ้าท่านได้บรรลุและท่านก็น,นิ่งอย่างเดียวไปเรื่อยๆหยุดนิ่งอย่างเดียวในกลางกายทมนั้นไปเรื่อยๆใจท่านขยิ่งใสยิ่งสะอาดยิ่งบริสุทธิ์ มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจอยู่ตอลอดเวลาคายทรก็ยิ่งชัดใสแจ่มกระจา่างกลางกายกระทั่งเป็นนั้นหนึ่งอันเดียวกับท่านคือท่านเป็นธรรมกายแล้วกายทรรมก็เป็นท่านเป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นองค์พระแก้วใสใสเกตดอกบัวตูมประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการในอริยบทสมาธิอยวันแผ่นชาญใสใสใจ,จั้งกัดใสหนึ่งอย่างเดียว จนถึงเช้ามีความสุขมากเลยวันนั้นคือวัน,น 10, ขึ้นสิบห้าค่เดือนสิบกลางบรรษาที่สิบสองท่านอายุของท่านกับประมาณสามสิบสามปีเพราะฉะนั้นวันนี้มาบรรจบอีกวันหนึ่ง เราได้ทราบซึ่งในพระคุณท่านอย่างยิ่งเราจะได้ปฏิบัติบูชาก่อนที่เราจะประกอบพิธีไหว้ครูวิช,ชาธรรมากายเพราะฉะนั้นจะบูชาทมท่านเดีที่เรียกว่าปฏิบัติบูชาเนี่ยก็ต้องทำตามท่านท่านทำอย่างไรเราก็ต้องทำอย่างนั้น ท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งและการนิ่งอย่างเดียวเราก็ต้องทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งและการนิ่งอย่างเดียวหืใจจะต้องไม่ไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใๆดๆทั้งสิ้นในสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายไอ้ใจเก่งเกลี้ยงใจใสใสใจเย็นเย็น แล้วก็นิ่งอย่างเดียวนิ่งๆนุ่มๆที่กลางกายนิ่งอย่างเดียวอย่างนี้เรียกว่าปฏิบัติบูชาคือท่านทำอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้นทำไปเรื่อยๆเมื่อท่านบรรลุธรรมกายเราก็จะต้องบรรลุธรรมกายให้ได้สักวันหนึ่ง วันนี้เป็นวันดีเป็นวันที่ลูกทุกคนได้ตั้งใจที่จะมาบูชาท่านเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปเวลาที่เหลือให้ลูกทุกคนประคองใจให้หยุดนิ่งๆน,นมนม,นมที่สูงกลางกายฐานที่เจ็ดดังกล่าวเราจะประคองใจให้หยุดนิ่งโดยบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังไปด้วยก็ได้นะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ